ตัวเองก็กลัว
เฮ้ยสายมาอยู่ไหนวะ
เองก็
เออเปิดทางนี้ใกล้ๆกับไอ้สิงหาเลย
แป๊บ โอเคกลับมาแล้ว เปลี่ยนสายไม้เล็กน้อยไป
โอ้โหโหดมาก
พี่อัดร่อน
ตามใจ ไปรับสิงหาก่อนไปทางนี้ใกล้ๆ
ไม่อยากรับเลย
เบิร์มันตายเร็ว
โอเคงั้นไปก็ได้ เผื่อบางคนร้องขอมา
จ้าขอบคุณ
นี่คือเกม Unturned วันที่เท่าไหร่วะ เฮ้ยบีมวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
3 บาท 3
ฮะ
3เฮ้ยพี่นนท์ตรงไม่ใช่หรอ
Unturned part 2ไหม เฮ้ย Unturned part 3แล้วนะ
แล้วพี่นนท์ไปไหนอ่ะ
ชวนแม่งหาของดิ
ไม่รับไอ้สิงหาหรอ
บีมไปรับต่อ
เออเดี๋ยวน้องว่ายน้ำไปตรงสะพานที่ขาดอ่ะ
มาเร็ว
เออบีมแกก็ไปรับแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยไปรับ
ไม่รับแล้วนะไปอะ
เอา
รับต่อสงสาร
เดี๋ยวน้องว่ายน้ำไปหา
ไม่รับแล้วพี่นนท์
ลงทุนเกิน
ช้านี่น้องผ่าภูเขามาเร็ว วิ่งมาทางภูเขาเออ
ตรงนี้
โอเคเดี๋ยวหาของฟาร์มเล่นระหว่างรอ
ไหน
เดี๋ยวนะ
ตีแม่ง
ตะกี้จะได้เก็บอะไรมาได้อย่างเงี้ย
ตีแม่งนู่นนู่นนู่นไม่เห็นรถไหมหันกลับหลัง
ตีแม่ง ตีแม่งตีแม่ง ตีตี
แล้วครับไปแล้วไปแล้ว
แฮ่แฮ่
อย่าบิ๊กมากพี่
ยากกว่านี้มีอีกไหม
ไปอย่างเร็วแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งคำขอโทษเขาเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
แล้วก็เลย
กระสุนพกออกมา
ไปได้เลยนะ
เหลือหนึ่งนัดสุดท้ายยิงเล่น
เอ้ยรถไม่ไปว่ะ
อ่ะถ้าของสำคัญแผนที่ไม่ได้แดก
ยากซอมบี้นะเนี่ย
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
พี่นนท์เอารถพี่นนท์มาชนน้อง
อย่านะมึง
รถมันติดว่ะ
ถอยหลังดูก่อนเลย ต้องถอยหลังดูก่อนแล้ว
เป่าตม
อ๋อรู้แล้วมีสูตร
ลืมปลดล็อกปืนไอเป็ดไหนเซฟปืนไว้วะ
ลงดิลงดิ ลงดิ
ตีแม่ง เอ้ยเดี๋ยวนะละโอเคทิ้งไป
บอม
เฮ้ยใครทำอะไรวะ
ยกแม่ง
ไป airport เลย
ขึ้น
อย่าทีนี้จะได้เก็บแผนที่มาหนึ่งอัน
นึกว่าจะไม่รอด
ใส่แทนในเนี้ย จุดเราอยู่ตรงนี้ คือจุดที่กากบาทเดี๋ยวพาไป airport แล้วกัน อ้อลืมแนะนำตัวว่ามีสมาชิกใหม่เข้ามาคือน้องสิงหา เข้ามาเล่นด้วยกับเราตะกี้ เฮ้ยรถพี่อะ ใจร้ายชิบหายเลย ใจร้ายจุง
ลงไปกินของก่อน
เดี๋ยวคิดเรื่องหนึ่งออก
ไอ้โกโก้ โอ้ยยังแม่ซอมบี้ไม่บอกกันเลย ทุบหัวแหวะเลย
ซอมบี้บอกมันพูดไม่ได้ ใครไปหลังเลี้ยงใครถึงหลังเลี้ยงข้าวเว้ย
เดี๋ยวเลย เนี่ย
เร็วเร็ว
หิวข้าวว่ะ
เร็ว
เด็กโกโก้โย
เร็วดิเวลามันมีไม่มาก
แล้วรถกูทำไมมันอยู่แบบนี้
ไม่รู้ เร็วเร็ว
แล้วของก็หายหมดเลย
ไป
ตามมา เฮ้ยอย่าจอตูนนะเว้ย
แล้วตกลงสนามบินไม่มีซอมบี้ใช่ไหม
นี่
มี
เต็มเลยแหละบอก
เพียบ
ไอจังไรวะ
โอเคระหว่างทางจะตัดฉากดีไหมหรือว่าถ่ายไปเรื่อยๆ
ถ่ายไปเลย
เอ้ยพี่ว่า
โอ้พี่จ๋า
ตัดดีกว่า
ชอบซอมบี้ชอบตัว
เดี๋ยวพอใกล้ถึงค่อยถ่ายแล้วกัน
ไม่ต้องแวะฟาร์มอะ
เอองั้นไม่ตัดก็ได้วะ แป๊บนึงแกไปก่อนก็ได้
ไม่จะไปพร้อมกัน สิงหาลงจากรถไปวิ่งทางไป
เอ้ยสิงหาลงไปเดินพังไป เอ้ยรู้สึกว่าพวกเรามาตรวจ
ไปต่อยซอมบี้
บีมหลัง
วะหลังเกลียดไม่หลังจริงอะ เหลือ40เลย
ไหนว่าเรามาหาอะไรเนาะ
สิงหาหลัง
งั้นน้องขึ้นรถก่อนนะ
ตะกี้เก็บไม่ได้วะ
เจอเหี้ยอะไร
มีดพระ
เจอที่อะไรบอกน้องด้วยนะ
บีมพี่เก็บมีดพระได้เอาไหม
ไม่เอา
เนี่ย ให้สิงหาก็ได้ให้สิงหาเอาพี่นนท์ให้
พี่ อะไร
เอาไปอยู่ที่พื้นอะ
ในสิงหาลองกดหนึ่งดูดิ
ได้แล้วครับ
เออสิงหาได้แล้วแต่ว่าเมื่อกี้มันแหลก
โอเคไปละ
สิงหาขึ้น
กำลังเบงรถแล้วก็ขึ้น
คอยด้วย
เดี๋ยวพี่ระหว่างทางพี่เคลียร์พื้นที่ให้แล้วกัน
ตาม รถติดว่ะ
ถอยหลัง ลงไปได้
รถสีเป็นรอยต้องไปทำสีใหม่ เฮ้ยรถกู ลืมว่ะลืมคอยพี่นนท์
ไปก่อนก็ได้ไม่ต้องรอ
ไม่คอยสิงหามาทุบกันทาง
ทุกคนเลย
แล้วพวกแกอยู่ตรงไหนอ๋อ
กดเด้งนี่กดอะไรวะ
คลิกขวา
คลิกไม่ได้ว่ะ
ไม่รู้กดที่ดิ กระสุนไม่มีไหมอ่ะ
มี3ลูก
เชื่อ ถ้ายิงอยู่บนรถแล้วรถไปนี่มันจะไหลไหมอ่ะ
โอ้โอ ไหนดูดิ เฮ้ยเรากล้องนี้ดีกว่าเว้ย
แล้วเดี๋ยวพี่นนท์
เดี๋ยวนึงพี่กำลังใส่กล้องอยู่ เออกล้องนี้ดีกว่า อันนี้ไว้ใส่ปืนอื่นแล้วกันเผื่อเจอปืนที่ใช่สำหรับเธอถุย
ไม่ใช่ถุยเลยเฮีย
นั่นไม่จบ
มากกว่า ใครไม่จบ
ไปไปไป
ไปแล้วไปแล้ว
ไหนวะ
ที่เขากำลังมุ่งหน้ามา
พี่ไม่รออ่ะพี่ไปเลย จะแวะเมืองไหมหรือไม่แวะ
อ้าวเชี่ย
เดี๋ยวค่อยเล่นรอบเก็บรอบนอกแล้วกัน
เด้อ
น้องเอารถคันสีฟ้าไปนะ
อยู่ไหน
ขับไปดิ
คันด้านหลังน้องเนี่ยนะ
ขับไปต่อ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเมืองไง
ไม่แวะพี่ขับตรงไปเลย น้องขับตรงไปเลย
ขับตรงไปเลยพี่คะไม่ต้องแวะอะไรแล้ว พอตรงไปจะเจอ airport ฮะ เลี้ยวอะไรไหมบอกด้วย
โอเคพี่ไปถึงแล้วเด้อ เปิดไฟระหว่างทาง
เลี้ยวอะไรไหม
ขอบคุณจ้าขอบคุณพระเจ้าที่เหลือ
ดูแผนที่แล้ว
ให้หนู
มันที่มันกากบาทไว้อะ
กากบาทคือตัวเราเองอ่ะลืมบอก
ตรงอย่างเดียว
เย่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 
แล้วแยกเนี้ยไปแยกไหนกันแน่
โอ้โหอาหารกับเลือดนี่มันนัดกันมาหรือเปล่าวะ แม่ง11 41กับ41พ้นเลย
พี่โนนไปทางไหนเนี่ยมาถึงชายหาด
กูว่ารถกูพังก็ได้เป็นกูได้ฆ่าซอมบี้ลาว
แสดงว่าไปทางนี้
นี่แน่ นี่แน่
น้องไปทางพระจันทร์ใช่ไหม
นี่แน่ นี่แน่
ต้องไปทางพระจันทร์เหรอ
ไม่รู้
นี่ไงเจอทางแล้ว หรือว่าออกเมืองวะเนี่ย
อย่ามาถามดิ
ดูให้เผื่อสวนกับ สิงหา
airport เป็นยังไงอะ สงสัยน้องน่าจะออกเมืองแล้วแหละ
โอ้ยเยอะเยอะ เยอะ เยอะไปไหมเยอะไปไหม
พี่นนท์นี่ไหมทางไป airport
เออ
นู่นไงเจอรถแล้ว
เดี๋ยวรถใคร
ขับไปต่อเลย
คันนี้เหรอ
เก็บพันเร็วรีบพันรีบพันใช้แบบไม่เปลือง
จอดหลังพี่นนท์แม่งเลย
อ้าวแล้วน้องไปไหนกันเนี่ยเอาแล้ว
เฮ้ยเจอกระเป๋านักเรียนไม่เอา เออ
พี่น้องขับลงไปที่พี่บอกแล้วอะแต่น้องไม่เห็นใครสักคนเลยอะ
เข้าไปในเมืองก็เลี้ยวขวา
เออรู้สึกที่เห็นกระสุนอะไรแวบ
เจอแป๊กขวา
เข้าไปในเมืองนี้หรือว่าเมืองไหนกันแน่เนี่ย
ๆเมืองไหนก็เข้าไปตา เออเออเออ แดกอาหารเพื่อความอยู่รอด
เข้ามาถึงแล้วแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเหรอ จนถึงสุสานรถอะไรไม่รู้อ่ะเนี่ย
แดก
ไม่ใช่กลับหัวกลับหัว
แดก อิ่มเลยกู
กลับหัวเล่เดี๋ยวรถระเบิดเร็ว
ตุ้ม
กำลังกลับอยู่
โอ้ยมันมืดมองไม่เห็นปาไป
ไปอีกทางหนึ่งเหรอ โอ้น้ำมันถึงตรงนี้แล้วก็
โอ้โหเราเรื่องผีเราเรื่องผีเอ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไม่ใช่กลับหลัง
เอ้ยจำได้ว่าเปิดไฟไปแล้วไม่ใช่เหรอใครปิดไฟวะ
เดี๋ยว น้องเนี่ย
ปิดหามาเตือนมึงเหรอบีม อ๋อ ไฟไม่ถึงนี่หว่าลืมไปเลยเฮ้ยบีมเอาไฟมาเปล่า
เอามาที่นอนตั้งไหน
ตั้งนี้ตั้งนี้ตั้งนี้
ทางไหนกัน
เฮ้ยที่นอนตั้งนี้ตั้งนี้
โอ้น้องหลงทางมั่วแล้วน่ะเนี่ย
save เลย
เอ๊ะ กด F นะ
โอเค save เรียบร้อยลองตายแล้วเกิดใหม่ดูดิ
ถ้าพี่มาแล้วก็ยังดีอะนะ เพราะตอนนี้
เฮ้ ย
อย่าไปจิกของนะ
เล่นอะไรวะลองตายแล้วเกิดใหม่ดูดิ
ลองนะ
ตอนนี้มัน save ให้ยัง เฮา
พี่ถ้าไป
กดตรงไหน
เฮาเออนั่นแหละซ้ายไม่ใช่
พรุ่งนี้พวกเราจะไปหาพี่เพื่อนได้
ตายแล้วเกิดใหม่
พวกเราไปหา
ซ้ายเออนั่นแหละ